สวัสดีครับทีมงานมือสังหารทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารพอร์ตลูกค้าธนทวี 30/15 ผมถามท่านก่อนครับ ตั้งแต่วันที่1ถึง28 มิยอเนี่ยวันนี้วันที่28 มิยอเนี่ยนะฮะท่านทำอะไรอยู่ทีมงานของท่านทำอะไรอยู่ ท่านวุ่นกับการบริการ maintenance บำรุงรักษาลูกค้าหรือไม่ท่าน เสียเวลา เสียอารมณ์เสียเวลางาน นะ แล้วก็ไม่ได้งานหรือไม่ ต้องถูกลูกค้าตำหนิทั้งที่เราก็ไปบริการปกติหรือไม่ ลูกค้าเคลมไม่ได้เคลมไม่พอบ่นโวยวายมา ความผิดตกอยู่ที่ใคร และใครทำให้เป็นแบบนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังบอกท่านว่าเป็นตัวบั่นทอนความสำเร็จ ดังนั้นความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ไรเดอร์ครับ มันอยู่ที่ตัวหลัก ตัวไรเดอร์คือตัวบั่นทอนโอเควันนี้ผมไม่แตะลึกนะครับผมจะพูดถึงการ mix พอร์ตลูกค้าธนทวี 30/15 ให้ลูกค้าได้กำไรมากขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่มีลูกค้าธนทวี 35 ที่ฝากมาแล้ว2ปี3ปีให้รีบไปเปลี่ยนเป็น UL Wealth ด่วน เพราะมันได้กำไรมากกว่าดูครับรายละเอียดนะก่อนที่ผมจะให้ท่านดูผมพูดถึงตัว รายละเอียดตัวผมก่อนนะผมอยู่กับไทยไลฟ์อินชัวรันมาทั้งหมด28ปีด้วยกันนะครับ28ปีนะผมมีทั้งหมด9อาชีพด้วยกันเดี๋ยว มกราไอ้กรกฎาเนี่ยผมจะมีอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพที่10นะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกท่านแล้วก็อาจจะขอความช่วยเหลือท่านด้วยนะครับนะเพราะผมต้องปรับตัวในยุคโควิดนะแต่ท่านดูครับ1ถึง28มิยอผมมี9อาชีพนะผมมีเบี้ย 540,000 คอม 100,000 นะครับนะนี่คือแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ขายนะแต่ตอนนี้ผมมาขายเงินออมแล้วเพราะอะไรครับโควิดมันทำให้ผมต้องปรับตัวแต่ท่านดูครับศูนย์ผมนะท่านดูศูนย์ผมนะเนี่ยศูนย์นภพนะ ผมมีคอมได้ครับ 45,000 นะฮะเบ็ดเสร็จก็ตก 50,000 นี่ศูนย์ผมนะเห็นไหมครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดท่านมีความรู้มากพอในการที่ต้องช่วยลูกค้าเนี่ยลูกค้าได้กำไรเดี๋ยวเราก็มีผลตอบแทนตามไปด้วยไม่ผิดหรอกครับนะท่านดูครับลูกค้าเปิดพอร์ตอันนี้ผิดนะฮะเป็นธนทวีนะฮะ 30/15 3 ปีเต็มปีละ 100,000 เอากลมๆนะ 100,000 นะผมทำการ mix พอร์ต mix ยังไงครับนี่ฮะนี่คือข้อมูลหลักของลูกค้านะครับ นะส่งมา3ปีเต็มคือจริงๆอ่ะเขาใส่มา2ปีเต็มกำลังจะเข้า3ปีปี3ผมปรับพอร์ตมาเป็นตัว UL Wealth นี่ฮะพอร์ตเดิมของเขาธนทวี 30/15 นะฮะปีละ 100,000 นี่ฮะ 100,000 เอากลมๆ 100,000 15 ปีเท่ากับ 1.5 ล้านนี่เงินที่ลูกค้าต้องใส่15ปีและ30ปีลูกค้าได้เงินคืน 1.8 ล้าน เงินใส่เข้าไป 1.5 ล้านนะฮะ15ปีนะกลับคืนมาได้ 1.8 ล้านลูกค้าได้กำไร 335,000 เป๊ะๆเพราะนี่เงินใส่ลบเงินออกเห็นไหมเห็นเงินออกไหมฮะเนี่ยมาจากคอมพิวเตอร์ทีอโปได้เท่านี้แหละครับไม่เกินจากนี้ไม่น้อยกว่านี้ นะที่เราทำยังไงให้ลูกค้าได้กำไรสูงสุด เราก็ต้องมาปรับมาเป็น UL Wealth ใส่ 10 ปีพอนี่ฮะ10 ปีเป็นเงิน 1 ล้าน นะฮะและปล่อยให้พอร์ตมันทำงาน 20 ปีตัดพอร์ต นะท่านดูครับ นี่ UL Wealth นะ 20 ปีท่านดูตามปากกานะตัดพอร์ตดูนะฮะตัดพอร์ตลูกค้าจะได้เงินคืน1.5 ล้าน ได้คืน1.5 ล้านนะฮะ20 ปีนะไม่ต้องไปยาวนะแต่ใส่ 10 ปีพอ อ่ะท่านดูนี่ ลูกค้าเก่าเนี่ยเดินพอร์ตเก่าเนี่ยนะฮะไอพอร์ต UL Wealth นะฮะ UL Wealth ไอ้พูดผิดไอตัว 30/15 นะครับนะ35เนี่ย 30/15 เนี่ยปี 100,000 นะลูกค้าทุนประกัน 800,000 คือตายได้ 800,000 ลูกค้าใส่ไปเท่ากับเท่าไหร่ฮะ1.5 ล้าน ครบลูกค้าได้กำไร 300,000 แต่พอทำ UL Wealth 100,000 เหมือนกันแต่ลูกค้าใส่สั้นลงจาก 30 เป็น 20 ใส่ 15 เป็นเหลือ 10 ลูกค้าใส่จริงๆแค่1.2 ล้านนะครับ อันนี้ใส่1.5 ล้านนะ ทุนพอร์ตเนี่ยทุนประกันถ้าตายได้ละได้ 900,000 ได้มากกว่าไหมฮะครบอายุพอร์ตดูครับลูกค้ากำไร 340,000 เห็นไหมฮะกำไรมากขึ้นกว่ากัน 100,000 ไอ้ตรงกำไรมากขึ้นกว่ากัน 100,000 ลูกค้าก็ happy แล้วแต่ลูกค้า happy กว่าเพราะอะไรฮะระยะสั้นลงเหลือแค่2เหลือ 20 ปีอันนี้ 30 ปีอ่ะ และใส่ก็สั้นลงก็ใส่น้อยลงอีก เห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่ท่านต้องมีความรู้มากพอเพื่อที่จะไปบอกเขาให้เขาปรับพอร์ตอย่างน้อยที่สุด เขาได้กำไรมากขึ้นระยะสั้นลง ใส่เงินก็น้อยลงท่านว่ามันดีกว่าไหมครับดีกว่าที่จะปล่อยลูกค้า จมปักอยู่กับไอ้พอร์ตเดิมๆที่มันก็โอเคดีสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้ว ท่านครับทุกการบริหารการเงินต้องปรับสถานะพอร์ต5 ปี 1 ครั้ง 5 ปี 1 ครั้งถ้าพอร์ตเดิมมันดีอยู่แล้วอย่าไป